บันทึก EPOPARIS วันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อมีโอกาสแสดงจงแสดงให้สุดความสามารถ ข้าพระพุทธเจ้าจักรักษามรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยชีวิต นี่คือประโยคที่นักเรียนร้อยปฏิญาณต่อหน้าพระรูปเสด็จปู่รอห้า ศาลาวงกลม สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนร้อย วันนี้ผมได้คุยกับอาจารย์ท่านหนึ่ง ขออนุญาตไม่เอ่ยนามครับ คุยกันเรื่องชมรมต่างๆที่เคยมีในอดีต ผมก็พอจะทราบข้อมูลอยู่บ้างว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แน่นอนว่าผมเชื่อว่าดี เพราะทุกสิ่งต้องเปลี่ยนแปลง และทุกการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่สิ่งที่ดีเสมอ ผมมาอยู่ที่นี่ในช่วงเวลาที่บางสิ่งบางอย่าง เปลี่ยนไปจากยุคสมัยที่ผมเคยเป็นนักเรียนนายร้อย แต่ทุกอย่างดีขึ้น ผมเชื่อเช่นนั้น และผมก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะทำให้ดีขึ้นด้วย ผมจะทำให้ดีในแบบที่ผมทำได้ อีก สิบสี่ ปีผมจะเกษียณ ผมจะอยู่บนเวทีแห่งนี้อีกแค่ สิบสี่ ปี เมื่ออยู่บนเวทีก็ต้องแสดงให้ดีที่สุดสิ ว่าไหม เมื่อมีโอกาสแสดงจงแสดงให้สุดความสามารถ โอเคปะ?